ครับสวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดผาตัดนะครับ คณะพระธุดงค์อยู่ข้างบนเนาะ เฮากะ ขึ้นมาส่งน้ำส่งเสบียงนะครับ ส่งภัตตาหารเช้านะครับทุกคน ตอนนี้ โหหมอก ขึ้นมาประมาณชั่วโมงกว่านะครับ แบบหมอกเต็มมากเลยนะครับ สองสาว มือสั่น <laughs> เหนื่อย หายใจบ่ทัน
ปากอ้าขาสั่น
โอ้โห สุดยอดครับแล่นขึ้น จนเป้าแตกเลยคุณ เป้า <laughs> ดีแต่เอากางเกงขาสั้นมาเปลี่ยน โอ้โหสุดคนเหลียวบ่เห็นเลยเหลียวบ่เห็นอย่างเลยอะทั้งนั้นอะ คือแบบโหดมาก โอ้ เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไปฝากนะครับ ทุกคนเอาบุญนำกัน คณะพระธุดงค์นะครับ 700 รูป นะครับ อยู่บนผา ตัดนะครับ โอ้สุดยอด ทุกคน อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ โอ้วิวสวยมากครับ หมอกเยอะมากครับ ตอนนี้หมอกลงหนามากเลยครับทุกคน ท่านกำลัง นั่งสมาธินะครับ ตอนนี้หมอกลงหนักมากครับทุกคน
โอ้ยอยู่ที่โน่นผมอดทนมาแล้วไม่มีปัญหาแค่นี้หลวงพ่อ พระอุปถากครูบาอาจารย์
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
อะไร
อันนี้ก็ประเคนอาหารเรียบร้อยนี่ครับ ท่านก็จะมา ตัก อาหารนะครับ ก็จะเป็นอาหารห่อนะครับแต่ส่วนใหญ่เพราะว่ามันขึ้นมายากนะครับ ทุกคน กะ เอาบุญนำกันนะครับ700กว่ารูปเนาะ สาธุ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 อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ หมอกลงจัดมากเลยนะครับ
มนต์ด้านหน้า
บรรยากาศดีมากครับทุกคน เก็บภาพแห่งบุญไปฝากนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ สาธุสาธุ นี่ครับทุกคน กินข้าวเช้านะครับ หลังจากถวายภัตตาหารเสร็จนะครับ แล้วก็ฝาเปิดเนี่ยเราก็เห็นข้างล่างนะครับโหสวยมากเลย นั่นนะฮะคือพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เราก็ ถ่ายรูปแล้วเรามากินข้าว ริม หน้าผานะครับ วิวสวยมาก วิวหลักพันล้านครับหมื่นล้านเลยแหละนะสวยมากเลยนะครับ ทุกคน ครับทุกคนฟ้าเปิดเรียบร้อยนะครับนี่ข้างล่างเป็น วิวพระธาตุผาซ่อนแก้วในที่เราอยู่ก็ประมาณนี้ นะครับ ทุกคน โอ้โหสวยมาก เอาภาพแห่งความ สวยงามนะครับมาฝากทุกคนเอาบุญมาฝากนำนะครับที่สำคัญ นี่ครับเดี๋ยวเราสิลงไปเดินลงไปแล้วอีกสักหน่อยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอนุโมทนาบุญร่วมกันนี่ครับครั้งนี้ ก็ขอให้ได้บุญด้วยกันทุกผู้ทุกคนนะครับผมเอาคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย